ข้างหลังประตู
แล้วก็อีนี้นะก็พอเขียนไปศูนย์ครับเนี่ย สารนี้บ่ถือแล้ว
ศูนย์ไม่ได้เขียน
ว่าเรื่องนี้ศูนย์ละสามก็ถือเลย
ว่าสารนี้ก็ถือ
อาจารย์ข้างหลังคุณ
เจอมองเทียน โอ้ถึงไม่ได้เขียนเขียนขึ้นสมองแล้วตัวนี้โอ้โห
สอบไม่ไปกี่ดิน
ผลดีตัวพอตุ้ยผลดี
เหมือนเพิ่งไฟ
เขียนขึ้นสมองเลยสารมาถือ
ผู้ท้ายลูกบ่ยุ่น
งานมัน งาน
เจ้าคือบ่สารนี่มันได้สองไฟสักคนนี่
เอาตัว
อาจารย์เนาะ
คนละอาจารย์นี่
ถือบ่บ่ถือ
คนละสูตร
ใช่หลัง
คนละสูตรกับอาจารย์เนี่ย
ถืออยู่แต่ว่าบาทนี่มันสิ
ว่ามีตอกสารกุจี
เจ้าต้องเอาทางนี้เข้าไปนำมันจังสิได้ไปสวน
ถอดหมวกเนี่ยพระครูส่งเพชร
สารจังใดก็ได้ว่าแต่มันเป๋
นะถอดหมวกเนี่ยพระครูที่ส่ง
ว่าแต่มันเป๋
ส่งไปหาเสียใจ เสียใจถามมาเฮ็ดหยังอยู่หั่น
ผมก็ได้สองเสร็จเนี่ยพี่จากก็ขอเนี่ยเราลูกมันเนี่ย โอ้ยเฮ็ดน้ำกันดูน้ำกันเหมือนวันนี้
ระวังเด้อ ลงเฟซอะไรนี้ระวังอารมณ์สิลงเฟซแล้ว
ไล่สดที่มันไล่สดเนี่ย
บ่ได้สดดอก
อะไรสดดอกลงเฟซธรรมดานี่แหละแต่ว่างอารมณ์สิ
ไว้หน้าขึ้นมาเนี่ยมันผู้โดยสารเนี่ย
เฮ้ยมันตั้งใจอยู่
ผู้จักตอกก็ไม่ทายเอานะผู้จักตอก
เบิ่งผู้สารนี่แหละ เทคนิคการสานกระท้อ
พญานาคก็ยืนสับประกอบข้างหลังได้ไหม
ยายพาทำประกอบกับพ่อแล้วล่ะ ที่มาทางกูเลย โอ้ ที่ คนว่า
ผู้พาใหม่กับมีน ผู้เหลา ผู้สาร นี่เหลาตอก <laughs> นี่แผนกเป็นแผนก อันนี้ ได้แล้วสิเป็นจังซี่ บ่ทันได้แล้วดียังเรียกม้วนปาก
นั่นเน้นเอาคู่หัวร้อนๆมาจากดูเอโบมาสารกระท้อ
อันนี้มาแต่ UFO
มาสารกระท้อว่า
มาแต่ต่างดาว
ผู้สาวมาหา ไปให้พญาลีไปส่งมา ไปส่งลูกพี่ ส่งได้ขึ้นมา เอามาบอกเขาไปส่งแล้ว ต่อรถเด้อ ว่าซั่น ก็บอกกูกระทางเขาบอกว่ายังว่า ว้าย ว่าซั่น พญาลีว่า รับส่งผู้สาวทำพระ
นี่แล้ว ก้านไม้กวาด ผู้ใหญ่บ้านสานบุ้งกี๋ เดี๋ยวนี้ต้อมเบิ่ง
เอาดอกบานกีมาให้เรา เก็บดอกหอม
ผู้ใหญ่บ้านสายสานบุ้งกี๋ ยายนันลีกับสายบุ้งกี๋
สร้างบ่หนหวย สร้างบ่หลงปัดกิน
เนาะ ปัดกิน วิชาเพิ่นเด้อ มีดอกไม้แม่นโลด
สองนั่งทับไปอย่างนี้เลย
ฮัลโหล
ฮัลโหลจ้า
เดี๋ยวไปให้ เก็บเงินอยู่ละ จ้า จ้า จ้า
น่ะ
ถึงเลขแล้ว